เรือนไม้ยกพื้นกลางสวนหลังนี้ เป็นเรือนที่ทองดีกำลังก้าวเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ หลังจากแต่งงานกับพิมพ์ตามประเพณี ทองดีแบกย่ามผ้าขึ้นบันไดเรือนด้วยหัวใจที่ทั้งตื่นเต้นทั้งเกรง เขารู้ดีว่าการมาอยู่บ้านแม่เมียไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะอึดอัดตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบ ยายแสงยืนกอดอกมองเขาตั้งแต่หัวจดเท้า สายตานั้นไม่ได้อบอุ่นเหมือนแม่ แต่แข็งเหมือนกำลังประเมินราคาสิ่งของ เอ็งมาจริงๆสินะ ยายแสงพูดเสียงเรียบ ก็มันเป็นธรรมเนียมครับแม่ ผมจะตั้งใจทำงานไม่ให้แม่ลำบาก ทองดีตอบอย่างนอบน้อม ยายแสงหัวเราะในลำคอ อย่าให้พูดอย่างนั้นนะ บ้านนี้ข้าวทุกเม็ดมีราคา ไม่ใช่อยู่ฟรีกินฟรี คำพูดนั้นแทงใจทองดีตั้งแต่วันแรก พิมพ์ยืนอยู่ข้างๆสามี มือบิดชายผ้าซิ่นไปมา แม่ ทองดีเขาขยันนะ เขาไม่ใช่คนเกียจคร้าน ยายแสงหันขวับ เอ็งอย่าพูดแทนมัน คนขยันหรือไม่ขยัน เดี๋ยวมันก็รู้กัน คืนแรกที่กินข้าวร่วมวง ทองดีสังเกตเห็นว่าข้าวในถ้วยของเขาน้อยกว่าคนอื่น ยายแสงใช้ถ้วยตวงตักให้เหมือนกลัวเขาจะกินเกิน กินให้หมดนะ อย่าให้เหลือ ข้าวมันแพง ครับแน่ เขาตอบทั้งที่ยังไม่อิ่ม พิมพ์มองแล้วใจหาย แต่ไม่กล้าพูดอะไร น้ำนั้นก็เหมือนกัน ยายแสงตั้งโอ่งไว้หลังเรือนแล้วพูดชัด ตักน้ำใช้คนละขัน อย่าฟุ่มเฟือย บ้านนี้ไม่ได้รวย ทองดีพยักหน้าเงียบๆ ในใจบอกตัวเองว่าทนได้ แค่เริ่มต้นเท่านั้น เช้าวันถัดมา เขาตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง ออกไปตัดหญ้า ดูแลวัว ไถนา หวังให้แม่เมียเห็นความตั้งใจ เอ็งไปนาแล้วอย่ากลับสาย ฟืนยังต้องผ่า สวนยังต้องรด ยายแสงสั่งราวกับเขาเป็นลูกจ้าง ครับแม่ ทองดีตอบทุกครั้งโดยไม่เถียง เพราะคิดว่าการอดทนคือหน้าที่ของลูกเขย พิมพ์ยืนมองสามีแบกจอบออกจากบ้าน ใจเธอหนักอึ้ง ทองดี เหนื่อยก็พักบ้างนะ เธอกระซิบ ไม่เป็นไรหรอกพิมพ์ เราอยู่บ้านแม่ต้องช่วยเต็มที่ เขายิ้มให้ แต่รอยยิ้มนั้นฝืนจนพิมพ์รู้สึกผิดแทน เย็นวันหนึ่ง ทองดีกลับมาด้วยเหงื่อท่วมตัว หยิบขันน้ำจะตักดื่ม ยายแสงรีบพูด อย่าตักเยอะ ขันเดียวพอ น้ำมันต้องเก็บไว้พรุ่งนี้ เขาชะงักมือ ครับแน่ แล้วดื่มเพียงครึ่งขัน ทั้งที่คอแห้งผาก คืนนั้นพิมพ์ถามเบาๆตอนนอน ทองดี อึดอัดไหม เขานิ่งไปก่อนตอบ ก็มีบ้าง แต่แม่เอ็งเลี้ยงเรามา เราต้องตอบแทน พิมพ์กัดริมฝีปาก แต่แม่พูดแรงเกินไปนะ อย่าไปคิดมาก เดี๋ยวแม่ก็ชินกับเรา ทองดีปลอบทั้งที่ไม่แน่ใจในคำพูดตัวเอง วันต่อมา ยายแสงเอ่ยกับชาวบ้านตรงๆว่า ลูกเขยน่ะ มันก็มากินแรงแม่ทั้งนั้นแหละ ทองดีได้ยินเข้าพอดี หัวใจเขากระตุกวูบ แต่ยังยกมือไหว้ ยิ้มให้ ผมจะตั้งใจทำงานให้คุ้มครับแม่ ยายแสงทำเสียงในคอ พูดให้มันจริงก็แล้วกัน พิมพ์ได้ยินถึงกับน้ำตาคลอ เธออยากเถียง อยากปกป้องสามี แต่ภาพแม่ที่เลี้ยงดูเธอมาคนเดียวก็ผุดขึ้นมา แม่เขาเป็นแบบนี้มานานแล้ว อดทนหน่อยนะ เธอพูดกับทองดีคืนนั้น ผมไม่ได้โกรธแม่ แค่เจ็บนิดหน่อย เขาตอบตามตรง ความรู้สึกของทองดีเริ่มสับสน เขาอยากเป็นลูกเขยที่ดี อยากให้แม่เมียยอมรับ แต่ยิ่งทำยิ่งรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนอก ยายแสงเองก็มีมุมของเธอ ในใจลึกๆ เธอกลัว กลัวว่าทรัพย์สินที่หามาทั้งชีวิตจะถูกแบ่ง กลัวว่าลูกเขยจะมาเอาเปรียบ แม้จะเห็นทองดีทำงานหนัก แต่ความระแวงก็ไม่ยอมคลาย ขยันวันนี้ เดี๋ยวก็ขอของพรุ่งนี้ เธอคิด พิมพ์ติดอยู่ตรงกลางระหว่างแม่กับสามี ทุกคำพูดของแม่เหมือนมีดเล็กๆ กรีดใจเธอ แต่เธอก็ไม่กล้าฝืน เพราะรู้ดีว่าแม่ไม่ชอบให้ใครขัด เรือนไม้หลังเดียวกันจึงเต็มไปด้วยความอึดอัดที่ไม่มีใครพูดตรงๆ ทองดีเงียบเพราะกลัวแม่ พิมพ์เงียบเพราะกลัวแม่ ยายแสงเงียบเพราะไม่ไว้ใจ แม้จะยังไม่มีการปะทะ แต่อากาศกลับตึงเหมือนเชือกที่ถูกดึงไว้สุดแรง และไม่มีใครรู้เลยว่า เชือกเส้นนี้จะขาดเมื่อไหร่ ภายใต้ชายคาเรือนหลังเดียวกัน ลูกเขยคนหนึ่งกำลังเรียนรู้ว่า ความอดทนมีราคา และแม่เมียคนหนึ่งกำลังพิสูจน์ว่า ความตระหนี่อาจทำให้บ้านไม่ขาดของ แต่กำลังจะขาดความอบอุ่นไปทีละน้อย เช้าวันใหม่มาถึงพร้อมเสียงไก่ขัน แต่สำหรับทองดี เสียงนั้นไม่ใช่สัญญาณของการเริ่มต้นอย่างสดใส มันคือสัญญาณของภาระที่รออยู่ เขาลุกจากเสื่อก่อนใครเหมือนเดิม เดินลงบันไดเรือนอย่างเงียบๆ กลัวจะทำให้ใครรำคาญ ยายแสงยืนอยู่หน้าเตาไฟแล้ว ตื่นแล้วก็ไปตักน้ำสิ จะยืนเกะกะทำไม เสียงนั้นแห้งและแข็งเหมือนทุกวัน ครับแม่ ทองดีรีบคว้าขันไปตักน้ำ ทั้งที่เมื่อคืนเขาเพิ่งนอนดึกจากการซ่อมคอกวัว พิมพ์เดินตามลงมาเห็นสภาพสามีก็ใจหาย แม่ ให้ทองดีกินข้าวก่อนเถอะ เดี๋ยวค่อยไปนา ยายแสงหันขวับ กินก่อนก็อืด ทำงานช้า บ้านนี้กินแล้วต้องทำให้คุ้ม คำนั้นทำให้ทองดีชะงัก แต่ก็ไม่เถียง เขาไปนาโดยท้องว่างเหมือนหลายวันก่อน ระหว่างไถนา มือไม้เริ่มสั่นเพราะแรงไม่พอ เขาได้แต่กัดฟันบอกตัวเองว่า อดทนอีกนิด เดี๋ยวแม่เมียคงเห็นใจ แต่พอกลับถึงบ้านตอนสาย ยายแสงกลับยืนรอพร้อมสีหน้าไม่พอใจ เอ็งไปไหนมา ทำไมกลับสาย ผมไถนาฝั่งท้ายครับ มันแข็งเลยใช้เวลาหน่อย ข้ออ้างทั้งนั้น คนขยันจริงเขาไม่บ่น ทองดีเม้มปากแน่น พิมพ์รีบเข้ามา แม่ เดี๋ยวหนูตักข้าวให้ทองดีนะ เขาเหนื่อย ยายแสงคว้าถ้วยตวงขึ้นมาทันที จะตักก็ให้มันพอดี อย่าฟุ่มเฟือย พิมพ์ตักข้าวอย่างเกรงๆ ทองดีมองถ้วยข้าวที่มีเพียงครึ่งถ้วยแล้วก็ยิ้มฝืน พอแล้วครับ ทั้งที่ในใจร้องไห้ หลังจากนั้นงานในบ้านก็ถาโถมไม่หยุด ฟืนต้องผ่า สวนต้องรด วัวต้องเลี้ยง ไก่ต้องให้อาหาร ยายแสงเดินตามตรวจเหมือนคุมงาน ฟืนท่อนนี้สั้นไป เอ็งผ่าใหม่ น้ำอย่าใช้เยอะ เดี๋ยวโอ่งแห้ง อย่าเดินเหยียบผัก มันปลูกมานาน ทุกคำพูดเหมือนตอกย้ำว่าทองดีเป็นเพียงแรงงาน ไม่ใช่คนในบ้าน เย็นวันหนึ่ง เขาเริ่มเวียนหัว นั่งพักใต้ต้นมะม่วง พิมพ์เห็นเข้าก็ตกใจ ทองดี เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไร แค่เหนื่อยนิดหน่อย ไปนอนพักเถอะ เดี๋ยวฉันคุยกับแม่เอง พิมพ์พูดทั้งที่มือสั่น ยายแสงได้ยินก็สวนทันที นอนอะไร งานยังไม่เสร็จ ทำแค่นี้จะอ่อนแอไปถึงไหน ทองดีพยายามลุกขึ้น แต่ขาอ่อนจนเกือบล้ม พิมพ์ร้อง แม่ เขาจะล้มแล้วนะ ยายแสงชะงักไปครู่หนึ่ง แต่ก็พูดต่อ ก็เพราะมันไม่รู้จักดูแลตัวเอง คืนนั้นทองดีนั่งกุมเข่าอยู่หน้าบ้าน พิมพ์นั่งข้างๆ น้ำตาคลอ ฉันขอโทษนะทองดี แม่ฉันเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ความผิดของพิมพ์หรอก เขาตอบเสียงแผ่ว ผมแค่ไม่รู้ว่าความอดทนของผมมันพอหรือยัง พิมพ์เงียบไป เธอเองก็เริ่มถามตัวเองเหมือนกัน วันต่อมายายแสงนับข้าวสารในกระสอบแล้วพูดเสียงดัง ข้าวหายไปนะ ใครกินเกิน พิมพ์เรียบพูด หนูตักเท่าเดิมทุกวันแม่ ยายแสงหันไปมองทองดีทันที หรือเองแอบกินตอนดึก ทองดีหน้าเสีย ผมไม่เคยทำแบบนั้นนะครับแม่ ใครจะไปรู้ คนมาอาศัยนี่แหละต้องระวัง คำนั้นทำให้หัวใจทองดีเจ็บแปลบเหมือนโดนตบกลางหน้า พิมพ์พูดเสียงสั่น แม่ อย่าพูดแบบนี้สิ เอ็งเงียบไปเลย ข้ายังไม่ทันตาย อย่ามาสั่งสอน บรรยากาศในเรือนเย็นเฉียบเหมือนลมหนาว ทั้งสามคนอยู่ใกล้กัน แต่เหมือนมีผนังมองไม่เห็นกั้นอยู่ ทองดีเริ่มถามตัวเองว่า เขาควรอดทนต่อไปจริงหรือไม่ ยายแสงก็คิดในใจว่าถ้าไม่เข้มบ้านนี้คงถูกกินจนหมด ส่วนพิมพ์ยืนอยู่ตรงกลาง เหมือนเชือกที่ถูกดึงสองด้านจนเจ็บที่สุด ไม่มีใครปะทะกันตรงๆ แต่ทุกคำพูด ทุกการกระทำกลายเป็นแผลเล็กๆ ที่สะสมอยู่เงียบๆ ใต้ชายคาเรือนหลังนี้ และความอดทนของลูกเขยกำลังถูกชั่งน้ำหนักด้วยข้าวสารทีละเม็ด โดยไม่มีใครรู้ว่า เมื่อไหร่ตาชั่งนี้จะพังลง วันนั้นเป็นวันตลาดนัดประจำสัปดาห์ของหมู่บ้าน ชาวบ้านพากันมาซื้อขายแลกเปลี่ยนของกินของใช้กันคึกคัก ทองดีถูกยายแสงสั่งให้หาบข้าวสารไปขายตั้งแต่เช้า ทั้งที่ร่างกายยังไม่ฟื้นดีจากความอ่อนล้า ไปดีๆ ล่ะ ระวังอย่าให้ข้าวหกแม้แต่เม็ดเดียว ยายแสงกำชับเสียงเข้ม ครับแม่ ทองดีตอบเหมือนเดิม เขาเดินไปตลาดพร้อมความรู้สึกกดดัน ข้าวสารในกระสอบเหมือนหนักกว่าปกติ ไม่ใช่เพราะน้ำหนัก แต่เพราะความคาดหวังและสายตาจับผิดที่รออยู่ พิมพ์เดินตามมาทีหลังเพื่อช่วยขายของ เธอมองสามีด้วยความเป็นห่วง ไหวไหมทองดี ไหวสิ เดี๋ยวก็เสร็จ เขายิ้มให้ แต่รอยยิ้มนั้นซีดลงทุกวัน ระหว่างขายข้าว มีชาวบ้านคนหนึ่งถามขึ้น ข้าวบ้านยายแสงนี่ขายดีนะ ลูกเขยช่วยงานเก่งนี่นา คำชมธรรมดา แต่ยายแสงที่ยืนอยู่ไม่ไกลกลับได้ยิน เธอหันมาพูดเสียงดังจนคนแถวนั้นหันมามอง เก่งอะไร ก็มากินแรงข้าเท่านั้นแหละ ทองดีชะงัก มือที่ตักข้าวสั่นเล็กน้อย แม่ พิมพ์เรียกเบาๆ แต่ยายแสงไม่สน ข้าวบ้านข้า ข้าหามาทั้งชีวิต ใครจะมาอาศัยแล้วอวดดีไม่ได้ เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้น ทองดีรู้สึกเหมือนพื้นดินใต้เท้าร้อนผ่าว หน้าเขาร้อนวูบวาบ ทั้งอายทั้งเจ็บ ผมไม่เคยอวดดีนะครับแม่ เขาพูดเสียงสั่น ยายแสงหันมามองด้วยสายตาแข็ง แล้วข้าวที่มันหายไปล่ะ เอ็งจะว่ายังไง คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางตลาด ชาวบ้านพากันเงียบ แม่พูดอะไร พิมพ์ร้องเสียงหลง ก็ข้าวมันหาย ถ้าไม่ใช่มันแล้วจะเป็นใคร ยายแสงชี้มาที่ทองดีตรงๆ ทองดีหน้าซีด ผมไม่เคยเอาข้าวแม่ไปเลยนะ ผมสาบานได้ สาบานไปก็เท่านั้น คนจนๆ ได้ข้าวฟรีใครจะไม่อยากได้ คำนั้นแทงลึกยิ่งกว่ามีด ชาวบ้านเริ่มมองทองดีด้วยสายตาสงสัย พิมพ์น้ำตาไหล แม่ อย่าพูดแบบนี้ต่อหน้าคนอื่น ทำไม ข้าพูดความจริง ยายแสงสวนกลับ ทองดีกำมือแน่น ใจเขาเต้นแรงเหมือนจะระเบิด นี่ไม่ใช่แค่เรื่องข้าว แต่คือศักดิ์ศรีของผู้ชายคนหนึ่ง แม่ ผมยอมเหนื่อย ยอมอด ยอมทำทุกอย่าง แต่ผมไม่ยอมถูกกล่าวหาแบบนี้ เสียงเขาดังขึ้นโดยไม่ตั้งใจ คนทั้งตลาดเงียบกริบ ยายแสงตาโต เอ็งกล้าขึ้นเสียงกับข้าเหรอ ผมไม่ได้อยากเถียง แต่ผมไม่ใช่ขโมย คำพูดนั้นคือการโต้กลับครั้งแรกในชีวิตทองดี พิมพ์รีบเข้ามาจับแขนสามี ทองดี พอเถอะ แต่ยายแสงหัวเราะเยาะ เห็นไหม พูดนิดเดียวก็ร้อนตัว ทองดีหันไปมองพิมพ์ สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด พิมพ์ ผมไม่ควรอยู่ตรงนี้จริง ๆ ใช่ไหม พิมพ์ร้องไห้ ไม่ใช่แบบนั้นนะ ฉันรู้ว่าคุณไม่เคยทำ ยายแสงสะบัดเสียง รู้หรือไม่รู้ก็เรื่องของเอ็ง แต่บ้านนี้ข้าไม่เลี้ยงคนที่ไว้ใจไม่ได้ คำพูดนั้นเหมือนตัดสินโทษ ทองดีรู้สึกเหมือนถูกถีบออกจากความเป็นคนในบ้านโดยสิ้นเชิง เขาวางกระบวยข้าวลงช้าๆ ถ้าแม่คิดแบบนั้น ผมก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม เสียงซุบซิบดังขึ้นอีกครั้ง พิมพ์ตกใจ ทองดี อย่าพูดแบบนี้ ผมแค่พูดความจริง เขาหันไปมองยายแสง ผมเคารพแม่ แต่แม่ไม่เคยเห็นผมเป็นคนเลย ยายแสงหน้าแดง เอ็งนี่มันเนรคุณ คำนั้นทำให้ทองดีหัวเราะออกมาเบาๆ ทั้งที่น้ำตาไหล ถ้าความอดทนของผมเรียกว่าเนรคุณ งั้นผมก็ยอมรับ เขาหันหลังเดินออกจากตลาด ทิ้งให้พิมพ์ยืนร้องไห้ท่ามกลางสายตาชาวบ้าน ยายแสงยืนนิ่ง ใจหนึ่งโกรธ แต่อีกใจกลับรู้สึกแปลบลึกอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เย็นวันนั้น ทองดีกลับบ้านเงียบๆ เก็บของใช้จำเป็นใส่ย่าม พิมพ์ตามเข้ามา คุณจะไปไหน ผมขอคิดก่อนว่าผมควรอยู่ตรงไหน พิมพ์กอดเขาร้องไห้ อย่าทิ้งฉันไว้แบบนี้ เขาลูบหัวเธอเบาๆ ผมไม่ได้ทิ้งคุณ แต่ผมทนเสียศักดิ์ศรีต่อไปไม่ได้แล้ว ใต้ชายคาเรือนเดิม ความตึงเครียดที่สะสมมานานในที่สุดก็ปะทุออกมา ไม่มีการตบตี ไม่มีเสียงด่า แต่คำพูดกลางตลาดวันนั้นได้ทิ้งแผลลึกไว้ในใจลูกเขย และตั้งแต่วินาทีนั้นมา ทุกคนก็รู้ดีว่า ความสัมพันธ์ในบ้านหลังนี้ไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีกแล้ว ฟ้ายังไม่สว่างดี เมื่อทองดีลุกขึ้นจากเสื่อ เขานั่งมองเงาไม้ที่ไหวตามลมอยู่ครู่หนึ่ง เหมือนกำลังถามตัวเองเป็นครั้งสุดท้าย ว่าจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ คืนทั้งคืนเขาแทบไม่ได้นอน เสียงคำพูดในตลาดยังวนอยู่ในหัว ขโมย มากินแรง ไว้ใจไม่ได้ ทุกคำเหมือนตอกย้ำว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของเขาอีกแล้ว เขาลุกขึ้นเงียบๆ เก็บเสื้อผ้าสองสามชุดใส่ย่าม พิมพ์สะดุ้งตื่น คุณจะไปจริงๆหรอ เสียงเธอสั่น ผมต้องไป เขาตอบสั้นๆ แต่หนักแน่น ถ้าผมอยู่ต่อ ผมจะไม่เหลืออะไรเลย พิมพ์ลุกขึ้นจับแขนเขาแน่น แล้วฉันล่ะ คุณจะทิ้งฉันไว้กับแม่แบบนี้หรอ ทองดีถอนหายใจยาว ผมไม่ได้ทิ้งคุณ ผมแค่ขอรักษาศักดิ์ศรีของตัวเองก่อน ถ้าวันหนึ่งแม่เห็นผมเป็นคน ผมค่อยกลับมา น้ำตาพิมพ์ไหลไม่หยุด ฉันกลัวแม่ ผมรู้ เขาพูดเบาๆ แต่ผมก็กลัวเหมือนกัน กลัวว่าถ้าอยู่ต่อ ผมจะเกลียดตัวเอง เสียงฝีเท้าหนักดังจากในครัว ยายแสงเดินออกมาพร้อมสีหน้าไม่พอใจ จะไปไหนแต่เช้ามืด ทองดีก้มไหว้ ผมขอไปตั้งตัวครับแม่ ไปก็ดี บ้านจะได้ไม่เปลืองข้าว คำพูดนั้นยังคมเหมือนเดิม แต่คราวนี้มันไม่ทำให้ทองดีเจ็บอีกแล้ว เขาเพียงพยักหน้า ขอบคุณที่ให้ผมได้อยู่ พิมพ์ร้อง แม่ ทำไมแม่ใจร้ายแบบนี้ ยายแสงหันไปตวาด ใจร้ายตรงไหน ข้าเลี้ยงมันมาพักหนึ่งก็ดีแค่ไหนแล้ว ทองดีหันไปมองพิมพ์ ดูแลตัวเองนะ เธอกอดเขาแน่น ถ้าคุณไปฉันจะอยู่ยังไง อยู่ให้เข้มแข็งกว่าที่ผมเคยทำ เขาตอบก่อนจะสะพายย่ามเดินลงบันไดเรือน เสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตเหมือนกล่าวลา ฝั่งยายแสงยืนกอดอก มองหลังลูกเขยโดยไม่พูดอะไร แต่ในใจกลับวูบไหวอย่างไม่คุ้นเคย พอทองดีลับตา พิมพ์ทรุดลงร้องไห้ แม่พอใจแล้วใช่ไหม ยายแสงหันหนี คนจะไปใจมันไปแล้ว รั้งไว้ก็เปลืองข้าว แต่คืนนั้นเอง ยายแสงกลับนอนไม่หลับ เสียงฝนตกพรำทำให้เธอคิดถึงภาพลูกเขยทำงานจนหลังงอ ภาพที่เธอเคยมองข้าม เช้าวันถัดมา ทองดีไปขออาศัยกระท่อมปลายนาของชาวบ้านคนหนึ่ง เขารับจ้างทุกอย่างที่มี ทั้งดายหญ้า แบกของ ขุดบ่อ ใครเรียกก็ไป เอ็งไม่เหนื่อยเหรอ มีคนถาม เหนื่อยกายยังดีกว่าเหนื่อยใจ เขาตอบพร้อมรอยยิ้มจางๆ ฝั่งพิมพ์อยู่บ้านกับแม่ บรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจ แม่ ข้าวเย็นนี้จะหุงเท่าไหร่ พิมพ์ถาม ยายแสงชะงักไป หุงเท่าเดิม เธอตอบ แต่กลับรู้สึกว่ามันเหลืออย่างประหลาด แม้ข้าวจะยังเต็มกระสอบ แต่เรือนกลับโล่งกว่าเดิม หลายวันผ่านไป ชาวบ้านเริ่มพูดถึงทองดีในทางดี ขยันนะลูกเขยยายแสง ไม่เห็นเหมือนที่ยายพูดเลย คำพูดเหล่านั้นลอยเข้าหูยายแสงเหมือนเข็มเล็กๆทิ่มใจ เธอเริ่มปวดเมื่อย งานหนักเริ่มทำไม่ไหว ไม่มีคนลุกมาทำแทนเหมือนก่อน พิมพ์ เอ็งไปช่วยแม่ผ่าฟืนหน่อย เธอเรียก แต่พิมพ์ทำไม่ไหวเหมือนทองดี ยายแสงเริ่มหงุดหงิด แต่ก็เริ่มคิดถึงคนที่เคยทำทุกอย่างโดยไม่บ่น เย็นวันหนึ่งฝนตกหนัก ยายแสงลื่นล้มตรงชานเรือน พิมพ์ร้องเรียกคนช่วย แม่เป็นอะไรไหม ยายแสงเจ็บจนหน้าซีด เธอนอนนิ่ง นึกถึงคำพูดที่เคยไล่ลูกเขย ไปก็ดี คำคำนั้นย้อนกลับมาทิ่มใจเธออย่างแรง ฝั่งทองดีได้ยินข่าวจากชาวบ้านว่าแม่เมียวล้ม เขานิ่งไปครู่หนึ่ง ใจหนึ่งยังเจ็บ แต่อีกใจก็อดห่วงไม่ได้ เขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เขาพึมพำกับตัวเอง คืนเดียวกันนั้น พิมพ์นั่งเช็ดน้ำตาข้างเตียงแม่ แม่ หนูกลัว ยายแสงหลับตาลงช้าๆ ไม่ตอบ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เธอเริ่มรู้แล้วว่า การรักษาของอาจง่าย แต่การรักษาคนยากกว่า และการไล่คนที่อดทนที่สุดออกไป อาจเป็นการตัดสินใจที่แพงที่สุดในชีวิต ตอนนั้นเอง ใต้หลังคาเรือนหลังเดิม ความตระหนี่ที่เคยเป็นเกราะ กลับกลายเป็นกำแพงที่กักขังเธอไว้กับความโดดเดี่ยว ขณะที่คนอดทนได้ก้าวออกไปสู่โลกกว้างพร้อมบาดแผล แต่ยังคงหัวใจที่ไม่ยอมแตกสลาย และทุกคนต่างรู้ดีว่า จากนี้ไปไม่มีทางย้อนกลับไปวันเดิมได้ง่ายอีกแล้ว ฝนหยุดตกแล้ว แต่ความชื้นยังเกาะอยู่ทั่วเรือน ยายแสงนอนซมอยู่บนเสื่อ หน้าเธอซีดกว่าทุกวัน ร่างกายที่เคยแข็งแรง เริ่มอ่อนแรงลงอย่างเห็นได้ชัด พิมพ์นั่งเฝ้าอยู่ข้างๆ มือหนึ่งจับผ้าเย็นเช็ดหน้ามารดา อีกมือหนึ่งกุมหัวใจตัวเองแน่น แม่ เจ็บมากไหม พิมพ์ถามเสียงแผ่ว ยายแสงลืมตาขึ้นช้าๆ ไม่ตายง่ายๆหรอก ข้ายังต้องเฝ้าของของข้า คำพูดนั้นฟังดูแข็งเหมือนเดิม แต่แววตากลับไม่มั่นคงเหมือนเคย พิมพ์เม้มปาก แม่ยังห่วงของมากกว่าคนอีกเหรอ ยายแสงเงียบไป ไม่ตอบ เช้าวันถัดมา ยายแสงพยายามลุกขึ้นไปดูข้าวในยุ้ง แต่ขาไม่มีแรง พิมพ์รีบพยุง แม่ อย่าฝืนเลย เดี๋ยวล้มอีก ข้าไม่ไว้ใจใครนอกจากตัวเอง ยายแสงพูด แต่เสียงนั้นสั่น พิมพ์ได้แต่ถอนหายใจ เธอเริ่มเห็นชัดว่าบ้านที่เคยแน่นไปด้วยข้าวสารเงินทองและของใช้ กลับว่างเปล่าอย่างประหลาด เพราะคนที่เคยทำให้บ้านมีชีวิตไม่อยู่แล้ว ฟังทองดี ชีวิตใหม่ของเขาเริ่มตั้งหลักได้ เขารับจ้างสารพัดจนมีเงินพอประทังตัว แม้จะเหนื่อยแต่ใจกลับโล่ง อยู่แบบนี้ก็สบายใจดีนะ เขาพูดกับตัวเองยามค่ำแต่พอคิดถึงพิมพ์ หัวใจก็หน่วงทุกครั้ง วันหนึ่งชาวบ้านมาบอกข่าว เอ็งรู้ไหม แม่เมียเอ็งไม่ค่อยดี ล้มบ่อย ทองดีนิ่งไป เป็นอะไรมากไหม ยังไม่รู้ แต่ดูไม่แข็งแรงเหมือนก่อน เขานั่งเงียบอยู่นาน ความเจ็บในใจยังไม่หาย แต่ความห่วงก็ยังอยู่ ยังไงเขาก็เป็นแม่ของเมียเรา ทองดีพึมพำ เย็นวันนั้น เขาตัดสินใจเดินกลับไปที่เรือนหลังเดิม พิมพ์เห็นเขายืนอยู่หน้าบ้านถึงกับน้ำตาไหล ทองดี คุณมาได้ยังไง ผมได้ข่าวแม่ไม่สบาย เลยแวะมาดู ยายแสงที่นอนอยู่ได้ยินเสียงก็ชะงัก หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว เอ็งมาทำไม เธอถามเสียงอ่อนลงกว่าที่เคย ผมมาเพราะเป็นห่วงครับแม่ คำตอบนั้นทำให้ยายแสงนิ่งไปนาน ภาพวันที่เธอไล่เขา ภาพคำพูดแรงๆผุดขึ้นมาไม่หยุด ข้าไม่เคยดีกับเอ็ง เธอพูดเบาๆ ทองดียืนตรง ผมไม่เคยหวังให้แม่ดีกับผม แค่ขอให้เห็นผมเป็นคน น้ำตายายแสงไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ข้ากลัว ข้ากลัวว่าของที่หามาทั้งชีวิตจะหายไปหมด ของหายยังหาใหม่ได้ครับแม่ แต่คนถ้าเสียไปแล้ว บางทีก็ไม่กลับมา คำนั้นเหมือนค้อนหนักทุบใจยายแสง เธอมองไปรอบเรือน ข้าวยังอยู่ เงินยังอยู่ แต่บ้านกลับเงียบงัน ข้ารักษาของไว้ได้จริงๆ แต่ข้ารักษาคนไว้ไม่ได้ เธอพูดทั้งน้ำตา พิมพ์ร้องไห้เงียบๆ ทองดีคุกเข่าลง ผมไม่โกรธแม่แล้ว แต่อยากให้แม่รู้ว่า ความอดทนของคนมันมีขอบเขต ยายแสงพยักหน้า ข้ารู้แล้ว แต่รู้ช้าไป หลายวันต่อมา ทองดีช่วยงานบ้านเหมือนเดิม แต่คราวนี้ไม่มีคำสั่ง ไม่มีการนับข้าว ยายแสงนั่งมองเงียบๆ ข้าคงไม่เปลี่ยนเป็นคนใจดีได้ทันที แต่ข้าจะพยายามไม่ทำร้ายคนอีก เธอพูดเสียงแผ่ว ทองดีพยักหน้า แค่นั้นก็พอแล้วครับ แม้รอยร้าวจะยังอยู่ แต่บรรยากาศในเรือนกลับอุ่นขึ้นอย่างช้าๆ ยายแสงยังมีทรัพย์สินครบเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เธอได้คืนมา คือบทเรียนราคาแพงว่า ความตระหนี่อาจรักษาข้าวสารได้ แต่ไม่อาจรักษาหัวใจคน ทองดีได้ศักดิ์ศรีของตัวเองกลับมา พิมพ์ได้เห็นว่าความเงียบไม่ใช่ทางออกเสมอ และเรือนไม้หลังเดิม แม้ไม่กลับไปเหมือนวันก่อน แต่ก็ยังพอมีที่ให้หัวใจได้พักพิง เรื่องราวจบลงด้วยความจริงง่ายๆ ที่ทุกคนต้องเรียนรู้ ว่าเงินทองเก็บไว้ได้ แต่ความเมตตาถ้าไม่แบ่งให้กันตั้งแต่วันนี้ วันหนึ่งอาจไม่มีใครเหลืออยู่ให้แบ่งอีก